สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมกลับมาอีกครั้งสำหรับเกม Arise Crossover นะครับ ช่วงนี้นะครับเกม All Star Tower Defense X เนี่ยเปิดมานะครับ ผมก็ไปเล่นเกมนั้นนะครับ บ่อยมากนะครับ ก็ติดเลยก็ว่าได้นะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับ Arise Crossover ไม่ทิ้งนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาอัพ Battle Pass นะครับ ให้ถึงเลเวลห้าสิบ แล้วก็จะมาคัดคนออก clan กัน แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า Battle Pass เลเวลห้าสิบ เนี่ย ไอตัวที่มันเป็น จี เอ็ม สองตัวเนี่ยจะตีเท่าไหร่ แล้วก็ใครที่ยังอยากเข้า clan อยู่นะครับ ก็สามารถทักส่วนตัวผมมาได้นะครับ ก็งั้นฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขอฝากอะไรสักนิดหนึ่งนะครับ แบบเดิมเลยที่ผมเคยฝากคลิปที่แล้วนะครับ ขอแนะนำ bew pakorn shop ถ้าคุณอยากเทพในเกม Arise Crossover มีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการตี Snow Monarch หรือการทำคอน rank เอส เอส มีครบจบในที่เดียว ugphone ไม่ว่าคุณจะเปิดไว้ไปตกปลา ไปตีกอล์ฟหรือจะออกไปเล่นเกมอื่น ก็สามารถทำได้ง่ายๆ กลับเข้ามาเกมของเราก็ยังคง เอ เอฟ เค แบบ cool ๆยังใส่โค้ด ZRG ZRG เอาไปเป็นส่วนลดหรือเพิ่มเวลาได้ฟรี เดี๋ยวผมขอเริ่ม buff guild ก่อนเลยนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยคนเล่น Arise Crossover เนี่ยคนไทยยังน้อยลงมากๆ น้อยลงทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใครที่ยังเล่นอยู่นะผมแบบเล่นทุกวันไม่ก็เป็นสาย เอ เอฟ เค นะครับมาเข้ากิลด์ผมได้เลยนะครับ เนื่องจากว่ากิลด์ผมเนี่ยจะมีการอัปเดตตลอดเวลานะครับผมถึงผมจะไม่อยู่นะครับ แต่ในกิลด์เนี่ยยังคงมีแอดมินยูรินะครับมีแอดมินอยู่นะครับที่ยังคงเล่นและก็ active ตลอดเวลานะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะตายหรือมันจะร้างนะครับแค่นี้ไม่มีทางแน่นอนนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็น buff นะครับที่ได้ buff ไปแล้ว แล้วก็ Shadow Slot เนี่ยก็อัพเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เนี่ยสามารถใส่ได้นะครับสิบสามตัวว่าเดี๋ยวดูก่อนนะหนึ่ง สอง สาม สี่ แปด สิบสองใช่ครับสิบสามตัวครับตอนนี้ใครผมสามารถใส่ได้สิบสามตัว เยอะมาก เยอะมากๆเลยนะครับใครจะเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็พวกเพชรพวกมอคอยนะครับพวกอ่าเพิ่มเงินได้หมดแล้วนะครับปลดล็อกหมดเรียบร้อยแล้วสามารถมาเข้าได้เลยนะครับอย่างที่บอกไปนะครับช่วงนี้ผมเล่น All Star X มากเกินไปหน่อยนะครับก็เลยมี M บวกแค่สองตัวนะครับก็มาเดี๋ยวเกมนี้จะมาทำให้ Battle Pass ครบห้าสิบในคลิปเดียว ตอนนี้ยังศูนย์อยู่เหรอเนี่ย ไม่มีสักเลเวลหนึ่งเลยเหรอ เดี๋ยวดูนี้มีอะไรให้รับ quest ไหม อันนี้คืออะไรอะ Play Time ได้หนึ่งร้อยแล้วเนี้ย โอ้นี่ไงได้เจ็ดร้อยยี่สิบครับ เดี๋ยวผมขอใช้ อี เอ็กซ์ พี Boost ก่อน อ่ะ อี เอ็กซ์ พี Boost นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรับ quest เลย ได้เจ็ดร้อยยี่สิบ Battle Pass แล้วก็เลเวลสี่พันนะครับไป โอเคได้มาแล้ว อันนี้คืออะไรตีทหารมด อันนี้ลงหอคอย อันนี้ตี Snow Monarch ใช่ไหมอ่าใช่ โอเค เวลขึ้นไหม โอ้ มาแล้วเวลหนึ่งกดรับเลย โอ้โห พี่ครับเพิ่งเวลหนึ่งแล้ว คลิปนี้มันจะตันได้ไงครับ เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวผมขอสุ่มด้วยก่อน ผมอยากได้หมาป่าวะเมื่อไหร่จะได้สักทีอะ ฮึบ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 หยุดหยุดโอ้โหไม่หยุด ไม่หยุด มา นี่ครับผมเตรียมมาแล้วครับไอเทมนะครับ อันดับแรกนะครับจะเป็น อ่า Premium Battle Pass นะครับเดี๋ยวผมใช้เลยนะอู้เก็บได้เก้าร้อยอันเลยเหรอวะใครจะเก็บ Battle Pass เก้าร้อยอันวะ มา use แล้วก็นี่ครับบวกสิบ level use ครับ แล้วก็นี่ครับบวกทีละหนึ่งเลเวลครับใช้ครับ ใช้รัวๆได้ไหมโอเคไม่มี cooldown นะโอเคไปรัวรัวรัวอ่ะตอนนี้นะครับเราได้มายี่สิบเอ็ดเวลแล้วนะครับประมาณนี้นะครับของที่ได้มาสามารถกดรับทีเดียวได้ไหมเนี่ย อ๋อดีครับ claim all ได้ครับ อ่ะเดี๋ยว claim all เลย ก็จะได้ของมาโอ้ได้คอด้วย ได้ของเยอะมากนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับ อ่าเดี๋ยวขอดูสัตว์ขี่มันได้สัตว์ขี่อะไรมา อ่า เดี๋ยวนะมันได้สัตว์ขี่ตัวอะไรมาเอ่ย ซาวเดรกตัวสีส้มๆเหรอซาวเดรก น่าจะอยู่ในกราวนะครับ ซาวเดรกเขียนกัน S O U N D อ้าวไม่ใช่เหรอ อ๋อน่าจะอยู่ในกระเป๋าป่ะต้องเปิดก่อน ไม่ใช่วะอยู่ไหนวะ มันคือตัวอะไรครับ อ๋อแซนซาวอะไรวะ <laughs> ดูผิด แซนครับแซน S A N D อ่านี่ไงเป็นตัวบินนะครับบินอยู่ที่สองสามห้าเดี๋ยวลองเอาออกมา โอ้มันก็ตัวเดิมอะย้อมแมวครับ อ่ะต่อไปนะครับต้องการอีกเท่าไหร่ สามสิบเลเวลไปที่ shop ครับ แล้วก็เปลี่ยนให้เป็น ticket อ่าซื้อเลยนะครับซื้อเลย บวกสิบ Battle Pass นะครับอ่ะซื้อเลยซื้อสองรอบอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวมากดใช้ครับ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนวะ หรือว่ามัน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 ไปเลยอ๋อมันไปให้เลยนะครับโอเคนึกว่าต้องกดใช้ก่อน claim all โอ้โหได้ของเยอะมากอะ ตอนนี้เหลืออีกเก้าเหลืออีกเก้าเวลครับ เหลืออีกเก้าเวล ticket เหลือเจ็ดร้อยพอไหมเนี่ย ไม่น่าพอครับเหลืออีกเก้าเวล หนึ่งเวลใช้เท่าไหร่ใช้เก้าสิบเก้าไม่พออ่ะ ไม่พอ ไม่เป็นไรซื้อไปก่อนครับ สี่ห้าหก เจ็ด ได้มาแค่เจ็ดครับตอนนี้อยู่ที่สี่สิบแปด ได้ ticket มาอีกเอาอย่างนี้พอดิ อย่างนี้ก็พอดิใช่ไหม อ่า skip มีเท่าไหร่เอาพอดีเลยครับ ปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อยครับครบแล้ว ตอนนี้ผมได้แล้วครับ จี เอ็ม สองตัวนะครับ รับมาเดี๋ยวครับรออะไรอ่ะ นี่ครับได้แล้ว โหย มาแล้ววะ จี เอ็ม ครับโอ้โหเวลหนึ่งตีสี่ เอส พี ใส่ดีรออะไรอ่ะนี่ครับมาแล้วครับ ดูทรงแล้วตีแรงมากแน่ๆครับ อ่าเดี๋ยวถอดก่อนแล้วก็ใส่แค่สองตัวครับ โหแล้วมันตีตายเมื่อไหร่วะเนี่ย ก็ได้อยู่นี่ ได้อยู่ ตีแรงอยู่ตีแรงอยู่เดี๋ยวตีให้มันตายเลยอะ จะได้เวลเพิ่มเท่าไหร่ อ่ะตายแล้ว ได้มาโอ้โห เวลห้าร้อยครับตีหนึ่ง เอ็น โอ ครับ โคตรโหด นี่ขนาดยังไม่ได้อัพสตรง stack tier อะไรยังไม่ได้อัพนะเนี่ยตีแรงมากอ่ะ อ่ะเดี๋ยว อัพ stack ก่อนแล้วกันถอดก่อนถอดก่อน Shadow Stack ครับ มาปุ๊บ อู้ S บวกโอเค ขอขั้นต่ำคือ S บวกนะครับ โหไม่ออก ออกมาแค่ S อะไปต่อกันอ่ะมาแล้ว S บวกอุ้ย S S สวย มา S บวก ไหนวะอ้าวมาแล้วสวย ต่อไปก็เบลูครับ เบลู S บวกมาแล้ว S ไม่เอาเอาอ่าสวย ขอเป็น S บวกสวย S S โอ้ S S โอเค โอ้ยตีแรงมากอ่ะ โอ้แล้วสามารถใส่ได้สิบสามตัว โหดว่ะตัวเนี้ย ตัวเดียวแบบกินขาดเลยอ่ะโหดจัดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลอง damage กันหน่อยครับคือคลิปนี้จริงๆเนี่ยมันยังลอง damage แบบ full ไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าไอ tier เนี่ยมันยังเป็นแบบ tier กากเลยครับต้องไปทำให้มันดีก่อนอะตอนแรกว่าจะไปเล่นเนี่ยครับ ไอ dungeon นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวขอไปเช็ค damage ที่รูปปั้นหน่อยไม่ใช่รูปปั้นสิ dummy เออมันก็รูปปั้นเลยแหละอ่ะมาลองดูครับ damage เป็นเท่าไหร่ครับโอ้โห สิบหกสิบเจ็ด เอ็น โอ ครับโคตรแรงอ่ะ แรงเกินไปปะนี่ ดาบผมทำ A ได้ยังเหมือนจะยังไม่ได้นะครับ ดาบ B เอ่อดาบ regen อยู่ไหนเอ่ย T B น่าจะยังไม่ได้ครับไม่เป็นไร โอ้โห ตีแรงจัดจัด เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมไปหาดาบให้มันได้แบบว่า Shadow Aspect อะ เดี๋ยวผมดูก่อนมีนี่ไหมมีสี่พันนับได้อยู่ มีสี่พันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอแลกก่อนนะ มีหมื่นเจ็ดเลยวะมีเยอะจังอะอ๋อได้จากเกตได้จาก Battle Pass มาเนาะเมื่อกี้ โอ้ยเดี๋ยวค่อยกดแล้วกันเยอะเหลือเกิน อ่าแล้วก็ อ่ะเนี่ยครับ Shadow Aspect นะที่เราต้องการ ไป ไม่ได้ไป ไป ไป ได้เหอะ ได้เหอะได้เหอะได้เหอะ ได้เหอะ ดูทรงละ ดูทรงละ ผมดูทรงละไม่น่าได้วะ อยากรู้ว่า damage ดาบมันจะกลายเป็นเท่าไหร่ไง คือ Burning Flame มามาไหมอะ ไม่ได้ว่ะทุกคนจะหมดแล้วมันหมดหมดหมดแล้ว <laughs> หมดแล้ว จริงๆเนี่ยมันมี stack ตรงนี้อีกนะครับเนี่ยสามารถอัพเงาได้อีกนะมัน damage มันจะเพิ่มนะครับแต่ ก็ทุกคนรู้กันดีเนาะผมเอา ticket ทั้งหมดนะครับไปใส่ตรงนี้หมดแล้ว <laughs> เหลือแค่ร้อยสองนะครับ คือถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนเนี่ยผมจะเอากลับมาไม่ได้นะ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ยังไงเดี๋ยวรอเกมอัปเดตนะครับหรือว่ามีอะไรอัปเดตย่อยเดี๋ยวผมจะมาทำให้ทุกคนได้รับชมกันแบบเดิมนะครับงั้นฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ไปครับผมเย้